สวัสดีค่ะ จากโคกหนองนาคุณตาสิงห์นะคะ วันนี้เราจะพามารู้จักกับต้นกระถินเทพานะคะ กระถินเทพานี้เป็นไม้พระเอกของโคกหนองนาเรานะคะ เป็นไม้ที่โตไวมากๆ ต้นนี้เราปลูกยังไม่ถึงสามปีนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างก็มีเห็ดให้กินเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นเห็ดระโงกนะคะ ไม่ใช่เห็ดระโงกเหลืองนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เห็ดนี้กินได้นะคะ เนี่ยค่ะ
อืมเห็ดนะคะเห็ด
เรามาเก็บแบบ ลูก ดอกอวบๆทั้งนั้นเลยนะคะ
น้องหมามานั่งเล่น
แบบช่วงนี้เห็ดขึ้นเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะใต้ต้นกระถินเทพา นี่เลยค่ะ
เห็ดของเรา
ต้นกระถินเทพานะคะ นอกจากจะโตไวทรงพุ่มสวย
โอ้ดอกบางใหญ่เลย
ดอกสวย
พี่เก่ง
แล้วยัง มีเห็ด ขึ้นมาให้ได้กินนะคะ อันนี้ปลูกยังไม่ถึง สี่ปีดีนะคะ
เห็ดเห็ดนะคะ
เห็ดเริ่มออกมาให้เราได้กิน
นี่ดอกเบ้อเร่อเลย
ช่วงแรกๆเราไม่กล้ากินนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยรู้จักเห็ด
หามุมเก็บก่อน
ทีนี้โชคดีที่พี่เขยแกเป็นผู้รู้นะคะ แกบอกว่าเห็ดนี้กินได้ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเห็ดระโงกที่
โอ้
เกิดตามห้วยหองคลองบึงนะคะ นี่ค่ะ เราไม่ได้ใส่เชื้อลงไปนะคะ
นี่
แต่เขาเกิดเอง
แม่นนี่ในมองนี้ก็คืนด้วยกัน
นี่แหละค่ะ ข้อดีของการปลูกป่า มีต้นไม้เป็นของตัวเองนะคะ พออุณหภูมิได้ ธรรมชาติคืนมา อาหารก็ขึ้นมาให้เราได้กินนะคะ ใครจะไปคิดนะคะว่าในชีวิตนี้จะปลูกต้นไม้แล้วได้กินเห็ดแบบนี้ นอกจากจะมีเห็ดระโงกนะคะ อันนี้ก็ยังมีเห็ดปลวก เห็ดปลวกนี่จะขึ้นรอบเหมือนกันนะคะ ขึ้นข้างๆต้นกระถินเทพา เพราะว่าตรงที่เราอยู่จะมีปลวกเยอะ ปลวกเขาก็จะลามไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ก็จะขยายเชื้อเห็ดให้เรา นี่ค่ะ เดินไปตรงไหนก็จะมี เห็ดปลวกเยอะนะคะ บางที่ขึ้นเป็นสิบสิบดอก ดอกใหญ่นะคะ วันนี้ขึ้นประมาณ หกเจ็ด ดอกนะคะ เราก็เลย ยังไม่แกง เพราะว่าอันที่แกงก็ยังกินไม่หมดนะคะ อันนี้เราก็จะทำให้ ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อต่อไปนะคะ เห็ดส่วนมากเลยนะคะ จะเกิดใต้ต้นกระถินเทพานะคะ จะสังเกตเห็น เห็ดแต่ละชนิด เพราะว่ากระถินเทพานี่ใบเขาจะร่วงเยอะมาก แล้วก็เป็นปุ๋ยชั้นดีนะคะ
ดูดอกกระถินเทพานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ มีกลิ่นหอมเบาๆนะคะ
ดูค่ะ ทรงพุ่มของเขาสวยมากๆนะคะ เขาจะคลุมดินคลุมหญ้าได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังทำโคกหนองนาหรือกำลังปลูกป่านะคะ ถ้าต้องการร่มเงาไวๆนะคะ กระถินเทพานี้ตอบโจทย์มากๆ หลังจาก ห้าหก เดือนขึ้นไปนะคะ ความสูงของเขาก็ประมาณ สี่ห้า เมตรนะคะ กิ่งก้านใบเขาก็จะปกคลุมได้ร่มเงา นี่เลยค่ะ ดูค่ะ ต้นนี้ปลูกหลังยางนาแล้วก็พยุงนะคะ แต่ว่าเขาแซงหน้าไปไกลมาก ดูค่ะ และกระถินเทพาต้นนี้นะคะ ปลูกหลังไผ่กิมซุงประมาณปีหนึ่งนะคะ แต่ว่ากระถินเทพาแซงหน้าไผ่กิมซุงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่อีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ประมาณสามปีนะคะ ดูค่ะ ต้นเขาทรงพุ่มสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็ปลูกพร้อมๆกันกับต้นเมื่อกี้นะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใบแล้วก็กิ่งก้านของกระถินเทพานี้เป็นเชื้อไฟได้ดีมากๆเลยนะคะ เวลาเราก่อไฟนี้ถ้าเรานำใบแห้ง กิ่งก้านแห้งของกระถินเทพาไปเป็นเชื้อเพลิง ก็จะช่วยให้ติดไฟได้ง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ค่ะ เราใช้กิ่งแห้งของกระถินเทพานะคะ ในการก่อไฟ นี่ค่ะ กิ่งใบเขาจะมีน้ำมันขึ้นมานะคะ ทำให้ติดไฟได้ง่าย เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราตัดแต่งกิ่งกระถินเทพานะคะ เราก็จะตัดทำฟืนกิ่งเล็กๆของเขาเราก็จะตัดตัดไว้นะคะ เก็บไว้ในที่ร่ม ทีนี้พอเราจะก่อไฟนะคะ เราก็นำกิ่งแห้งของเขามาหักวางเรียงกันเป็นชั้นๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จุดไฟ หรือถ้ามีใบแห้งของกระถินเทพานะคะ เราก็ใช้แทนกระดาษในการเป็นเชื้อเพลิงนะคะ ใช้ไฟแช็กจุดใบแห้งของกระถินเทพา เสร็จแล้วเราก็นำมาจุดที่กิ่งแห้งของเขานะคะ จากนั้นเขาก็จะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะคะ นี่ค่ะ เราก็กำลังทำแชมพูและสบู่ใช้เองนะคะ กำลังต้มมะกรูดมะนาว และนี่คือข้อดีของกระถินเทพานะคะ เป็นไม้ที่โตไว ทรงพุ่มสวย ดอกสวย ใบเป็นปุ๋ยชั้นดี ใบแห้งกิ่งก้านแห้งเป็นเชื้อเพลิงได้ดี ถ้าเรามีไว้ติดสวนก็เหมือนเรามีทองคำอยู่ในสวน เพราะว่าประโยชน์ของเขามากมายจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากกลับบ้านมาทำโคกหนองนา มาปลูกป่าให้แผ่นดินมาทำเกษตรผสมผสาน ขอให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ เราสำเร็จแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ